วันนี้เราอยู่ช่อง Photo Channel วันนี้เราจะมาทำปืนลูซี่ หรือเรียกอีกอย่างก็คือ UZI วิธีการทำโดยใช้รูบิกงูขนาด 24 นับมาจากทางไหนก็ได้ 5 1 2 3 4 5 และเราก็หักไป และตรงนี้เราก็จะหักเข้าหามัน แล้วนับออกมา 3 แล้วเราก็หักมาอย่างนี้ พอหักอย่างนี้เสร็จให้ตรงนี้มันเข้าไปอยู่ตรงนี้ พอได้อย่างนี้เราก็เอามุมตรงนี้หักขึ้น และเราก็นับจากตรงนี้ไป 5 พอได้ 5 เสร็จเราก็หักให้มันได้อย่างนี้ พอได้เสร็จเราก็จะหักฝั่งนี้ลง เราก็จะได้ปืนลูซี่ บ๊ายบายคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย